สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องนะครับ หน้า ห้าสิบ ถึงหน้า ห้าสิบสอง นะครับ ก็เขาให้แสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ก็วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ก็มีด้วยกัน สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับ ใช้หนึ่งส่วนสองนะครับ ในการเปรียบเทียบว่าอันไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้หนึ่งส่วนสองเปรียบเทียบแล้วมันยังไม่ได้อีกก็ให้ทำอะไรครับ ให้ทำส่วน ส่วนทำส่วน ทำส่วนนะครับ ให้เท่ากันนั่นเองนะครับ ทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะครับ ก็มีหลักแค่สองข้อนี้เองนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าสองส่วนสามกับเจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับ เปรียบเทียบกัน อันดับแรกใช้หนึ่งส่วนสองก่อนครับ สามนะครับ ดูก่อนนะครับ สามนะครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือเท่าไหร่ครับ สองส่วนสามนะครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ สองมากกว่า หนึ่งจุดห้า ไหมครับ มากกว่านะครับ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือ ห้าจุดห้า นะครับ เจ็ด มากกว่าไหมครับ เจ็ด มากกว่า ห้าจุดห้า ครับ มากกว่าแสดงว่าใช้หนึ่งส่วนสองเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ส่วนอันนี้ส่วนสาม อันนี้ส่วนสิบเอ็ด คอรนอของมันก็คือ คอรนอของมันก็คืออะไรครับ สามสิบสาม นั่นเองนะครับ คอรนอเสร็จแล้วทำให้ส่วนเท่ากันทำยังไงก็สองส่วนสามนะครับ คูณด้วย คูณด้วยให้คอรนอให้ส่วนเป็นเป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบสาม คูณอะไรครับ สาม คูณด้วยสิบเอ็ด ก็ต้องคูณสิบเอ็ด ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบสอง ส่วน สามสิบสาม นั่นเองครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ็ด ส่วน สิบเอ็ด นะครับ ทำให้ส่วนเป็น สามสิบสาม โดยการคูณ สาม ทั้งเศษและส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบสาม อ่ะ แล้วทีนี้เปรียบเทียบกันเลยครับ ส่วนเท่ากันแล้ว อันไหนมากกว่าครับ ยี่สิบสอง มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบครับ สองส่วนสาม มากกว่า เจ็ดส่วนสิบเอ็ด นั่นเองครับ ข้อนี้นะครับ ข้อต่อไป สี่ส่วนสิบห้า กับ สามส่วนสิบ นะครับ ดู สี่ส่วนสิบห้า ก่อนนะครับ ใช้หนึ่งส่วนสองเปรียบเทียบก่อนครึ่งหนึ่งของมันคือ สิบห้า ครึ่งหนึ่งของ สิบห้า คือ เจ็ดจุดห้า นะครับ สี่มากกว่า เจ็ดจุดห้า ไหมครับ สี่น้อยกว่านะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ สามส่วนสิบ นะครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือเท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งของมันคือ ห้า สาม น้อยกว่า ห้า ไหมครับ น้อยกว่า อ่ะ น้อยกว่าทั้งคู่เลย แสดงว่าต้องหาคอรนอของมันแล้วนะครับ จับแยกตัวประกอบเลยครับ สิบ นะครับ เกิดจาก สองคูณห้า สิบห้า เกิดจาก สามคูณห้า นะครับ เพราะฉะนั้นคอรนอของมันคือ สองคูณสามคูณห้า นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม สอง หก หก ห้า สามสิบ นั่นเองนะครับ คอรนอ รู้แล้วคอรนอคือ สามสิบ ก็คือ แล้วก็จัดการเปลี่ยนให้มันเป็นส่วน สามสิบ เลยครับ โดยการเอา สี่ส่วนสิบห้า มาคูณด้วยเท่าไหร่ครับ ให้กลายเป็นส่วน สามสิบ ครับ คูณด้วย สองส่วนสอง นั่นเองครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่คูณสองได้ แปด สิบห้าคูณสองได้ สามสิบ นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ สามส่วนสิบ นะครับ คูณอะไรได้ให้เป็นส่วน สามสิบ ครับ ก็คูณ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณเศษด้วยนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ เก้าส่วนสามสิบ นั่นเองนะครับ ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ สามสิบ ส่วน สามสิบ อันไหนมากกว่ากันครับ ระหว่าง แปด กับ เก้า อันไหนมากกว่ากัน เก้า มากกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น สามส่วนสิบ จึงมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะครับ สามส่วนสิบ มากกว่า สี่ส่วนสิบห้า นั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อสามครับ สิบห้าส่วนยี่สิบ กับ หกส่วนแปด นะครับ ข้อนี้นะครับ ก่อนที่จะไป อ่า ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบนะครับ เห็นไหมครับ สิบห้าส่วนยี่สิบ กับ หกส่วนแปด มันเป็นอะไรอยู่ครับ มันก็เป็นเศษส่วนนี่แหละ แต่มันสามารถทำอะไรได้ครับ มันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเลขมันน้อยๆนะครับ โดยการทำยังไงครับ สิบห้าส่วนยี่สิบ นะครับ ก็หารทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ หารอะไรครับ หารตัวอะไรที่หารได้ทั้งเศษและส่วนนะครับ หารได้ทั้ง สิบห้า และ ยี่สิบ ตัวไหนครับ ห้า นั่นเองนะครับ ห้า หาร สิบห้า ได้ ห้า หาร ยี่สิบ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวใหม่กลายเป็นอะไรครับ ห้า หาร สิบห้า ได้ สาม ห้า หาร ยี่สิบ ได้ สี่ เพราะฉะนั้นตัวใหม่คือ สามส่วนสี่ นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วดูอีกตัวหนึ่งครับ หกส่วนแปด นะครับ หกส่วนแปด ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่ครับ หารเท่าไหร่ครับ หารด้วยสองนั่นเอง สอง หารได้ทั้งหกและแปดนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองหารหกได้สาม แล้วก็สองหารแปดได้สี่ อ้าว ปรากฏว่าพอเราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว มันทำไมครับ มันเท่ากันเลย หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า สิบห้าส่วนยี่สิบ เท่ากับหกส่วนแปดนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเลยครับ เพราะว่าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วมันเท่ากันเลยนะครับ อืม โอเค ก็ไม่ต้องไปหาแล้ว แค่นี้ก็ตอบ ตอบได้เลยครับ อ่ะ ข้อต่อไปเลยนะครับ สิบเจ็ดส่วนสิบสอง กับ สิบแปดส่วนยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นเศษเกินอยู่นะครับ ต้องทำให้เป็นอะไรครับ ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ สิบเจ็ดส่วนสิบสอง ทำให้เป็นจำนวนคละได้โดย เอา สิบสอง ตัวแรก สิบสอง ไปหา สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เอา สิบสอง ไปหา สิบเจ็ด นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งนะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง เหลือเศษเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดลบสิบสอง เหลือ เหลือเศษห้านั่นเองครับ ส่วนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสิบสอง เสร็จแล้ว กับอีกตัวหนึ่งนะครับ กับอีกตัวหนึ่ง ยี่สิบห้า นะครับ ส่วน สิบแปด นะครับ ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการเอา สิบ เอา สิบแปด ไปหาร ยี่สิบห้า นั่นเองได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง ยี่สิบห้าลบสิบแปด เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เจ็ด นะครับ ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน สิบแปด นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงครับ ก็เปรียบเทียบกันเลยครับ จำนวนคละ หนึ่ง กับ หนึ่ง เท่ากันนะครับ โอเค หนึ่ง กับ หนึ่ง เท่ากัน ก็เหลือแต่ตัวอะไรแล้วครับ เหลือแต่ตัวเศษนั่นเองนะครับ ก็ตัวเศษแล้วก็ทำ ทำให้มัน ทำให้ตัวเศษมันเท่ากันก่อนนะครับ ก็เลยต้องไปหาคอรนอของ สิบแปด กับ สิบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง นะครับ เกิดจาก สอง คูณ สอง คูณ สาม นะครับ สิบแปด เกิดจาก สอง คูณ สาม ได้ หก หก คูณ สาม ได้ สิบแปด คอรนอคือ ซ้ำกันนะครับ สอง คูณ สาม นะครับ ตัวไม่ซ้ำก็คือ คูณ สอง คูณ สาม นะครับ สาม คูณ สอง เป็น หก สาม คูณ สอง เป็น หก หก คูณ หก เป็น คอรนอคือ สามสิบหก นั่นเองครับ ทำให้ส่วนเป็น สามสิบหก ได้โดย อ่ะ ยกแต่ตัวเศษมานะครับ ห้า ส่วน สิบสอง นะครับ คูณอะไรครับ ให้ได้ส่วน สามสิบหก ครับ คูณ สาม นั่นเองครับ สิบสอง คูณ สาม ได้ สามสิบหก ก็ต้องคูณเศษด้วย สาม ด้วยได้เป็น สิบห้า ส่วน สิบหก นั่นเองครับ เสร็จแล้วตัวข้างล่างครับ เหลือ เจ็ด ส่วน สิบแปด นะครับ คูณอะไรครับ ได้เป็นส่วน สามสิบหก สิบแปด คูณ สอง ได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้นคูณ สอง ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ตัวใหม่ สิบสี่ ส่วน สามสิบหก นะครับ ตัวนี้พี่เขียนผิดนะครับ สามสิบหก นะครับ อ่ะ ทีนี้ส่วนเท่ากันแล้ว สามสิบหก นะครับ ตัวไหนมากกว่ากันครับ ระหว่าง สิบห้า กับ สิบสี่
ฝนตกแล้วเมื่อกี้
อ่ะ อะไรมากกว่ากันครับ สิบห้า มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่เป็น สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง นั่นเองนะครับ ตัวที่เป็น สิบเจ็ด ส่วน สิบสอง มากกว่าตัวที่เป็น ยี่สิบแปด ส่วน สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมาย มากกว่านั่นเองครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ สามสิบสอง ส่วน สิบห้า กับ หก ส่วน สิบสาม นะครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ ข้อนี้ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ครับ เป็นเศษเกินอยู่ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ สามสิบสอง ส่วนด้วย สิบห้า ทำให้เป็นจำนวนคละได้โดยเอา สิบห้า ไปหาร สิบสอง ได้ สอง สิบห้า สอง สามสิบ เหลือเศษ สอง ส่วน สิบห้า นั่นเองนะครับ ตัวล่างก็ สิบสาม ส่วน หก นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หก สอง หก สอง สิบสอง นะครับ สิบสาม ลบ สิบสอง เหลือเศษ หนึ่ง ส่วน หก เท่าเดิมนะครับ แล้วก็จับหาคอรนอเลยครับ ระหว่าง สิบห้า กับ หก นะครับ สิบห้า เท่ากับ สาม คูณ ห้า หก เท่ากับ สาม คูณ สอง นะครับ ซ้ำกันก็คือ สาม นะครับ คอรนอคือ สาม คูณด้วย ห้า คูณ สอง เป็น สิบ เท่ากับ สามสิบ นั่นเองนะครับ คอรนอ เราจะทำให้กลายเป็นส่วน สามสิบ นะครับ ยกมาเลยครับ สอง ส่วน สิบห้า ทำให้ส่วน สามสิบ ได้โดยคูณ สอง ทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ ส่วน สามสิบ นะครับ ข้างล่างนะครับ ยกมาแต่เศษนะครับ หนึ่ง ส่วน หก นะครับ เพราะว่าจำนวนคละมันเท่ากันแล้วนะครับ ยกมา หนึ่ง ส่วน หก นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ กลายให้กลายเป็นส่วน สามสิบ นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย ห้า หก คูณ ห้า ได้ สามสิบ นะครับ ก็ต้องคูณ ห้า ข้างบนด้วย เพราะฉะนั้น ห้า คูณ หนึ่ง ได้ ห้า ห้า คูณ หก ได้ สามสิบ นั่นเองครับ ส่วนเท่ากันแล้วครับ ตัวไหนมากกว่ากันนะครับ ตัวไหนมากกว่ากันเอ่ย ระหว่าง ห้า กับ สี่ ห้า มากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น สิบสาม ส่วน หก จึง มากกว่านั่นเองครับ ข้อต่อไป สาม เศษ เจ็ด ส่วน เก้า กับ ห้า ส่วน สิบแปด นะครับ มันเป็นเศษเกินกับมันเป็นจำนวนครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่จะทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ สาม เศษ เจ็ด ส่วน เก้า ก็ เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรกับอีกตัวหนึ่ง แปดส่วน สิบแปดส่วนห้า สิบแปดส่วนห้านะครับทำให้เป็นจำนวนคละได้โดยเอาห้าไปหารสิบแปดได้ ห้า สาม สิบห้า สิบแปดลบสิบห้าเหลือเศษสามนั่นเองครับส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนห้าเหมือนเดิมนะครับอ่ะจะเห็นว่า สามจำนวนคละเท่ากันแล้ว จับตัวส่วนไปหาคอรนอเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ เก้า เกิดจากสามคูณสามนะครับห้าก็คือ ห้าก็คือ ห้าก็คือห้านั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่มีซ้ำกันเลยแสดงว่าจับห้าคูณเก้าเลยครับได้เท่าไหร่ครับคอรนอคือ สี่สิบห้านั่นเองนะครับคอรนอสี่สิบห้าเพราะฉะนั้น เราจะทำตัวเศษให้กลายเป็นส่วนสี่สิบห้าโดย ตัวแรกยกมาครับเจ็ดส่วนเก้าคูณเท่าไหร่ครับเก้าคูณอะไรได้สี่ ห้า เก้าคูณห้าก็ต้องคูณห้าทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าส่วน สี่สิบห้านะครับตัวข้างล่างยกมาแต่เศษนะครับสามส่วนห้าทำให้เป็นส่วนสี่สิบห้าโดยการคูณเท่าไหร่ครับคูณเก้าส่วนเก้านั่นเอง เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้านะครับข้างล่าง ข้างบนเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนเท่ากันแล้วสี่สิบห้านะครับ ระหว่างสามสิบห้ากับยี่สิบเจ็ดอันไหนมากกว่ากันครับ สามสิบห้ามากกว่าเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสามเศษเจ็ดส่วนเก้า มากกว่านั่นเอง ตอบเครื่องหมายมากกว่านะครับ ข้อต่อไป ห้าสิบเก้าส่วนสิบสองกับห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำตัวนี้ให้เป็น จำนวนคละนะครับห้า ห้าสิบเก้าส่วนสิบสองนะครับเท่ากับ สิบสอง ห้าเท่าไหร่ครับหกสิบนะครับ สิบสอง ห้า หกสิบเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เอ้ย ไม่ได้เกิน เกินแสดงว่าสิบสอง สี่ สี่สิบแปดนะครับ สี่สิบแปด ห้าสิบเก้าลบสี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสิบเอ็ดส่วนสิบสองนั่นเอง กับ ห้าเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะจำนวนคละไม่เท่ากันนะครับ จำนวนคละไม่เท่ากันก็เทียบเปรียบเทียบกับจำนวนคละได้เลยจำนวนคละอันไหนมากกว่า อันนี้ห้าใช่ไหมห้ามันมากกว่าเท่าไหร่ครับห้ามากกว่าสี่เพราะฉะนั้นก็ตอบ ไปเลยสั้นๆว่า ห้าเศษหนึ่งส่วนสิบห้ามากกว่าห้าสิบเก้าส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่ะข้อต่อไป ข้อแปดนะครับ สี่เศษเก้าส่วนสิบสี่กับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเศษสามอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้านะครับ ก็เราจะทำตัวนี้ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นจำนวนคละนะครับ ตัวนี้จำนวนคละแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมนั่นเอง สี่เศษเก้าส่วนสิบสี่ยังเท่าเดิมนะครับ ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่วนสามสิบห้านะครับ ทำให้เป็นจำนวนคละได้โดย เอาสามสิบห้าไปหารหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ถ้าตัวเลขมันเยอะน้องก็ตั้งหารนะครับ สามสิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ สามสิบห้าคูณ ลองคูณห้าดูก่อนครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ห้า สามสิบห้าทดสองเป็นสิบเจ็ด อ้าว เกินนะครับ เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เกินหนึ่งร้อยห้าแสดงว่าจะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ เหลือแค่สี่นั่นเอง พี่ก็สรุปไปเลยนะครับว่า สามสิบห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ ทดสอง สี่ สามสิบสอง ทดสอง เป็น สิบสี่ นั่นเองนะครับ เก้าลบศูนย์เหลือเก้า ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง เหลือเศษสิบเก้านะครับ เพราะฉะนั้น ได้จำนวน คละเท่าไหร่ครับ สี่ เศษเท่าไหร่ครับ เศษสิบเก้า ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยสามสิบห้านั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ จำนวนคละดูครับ เท่ากันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลง แปลงให้เป็น แปลงตัวส่วนนะครับ ส่วนคือ สิบสี่ กับส่วน สามสิบห้า นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ โดยการหาคอรนอนั่นเอง สิบสี่ เท่ากับ สอง คูณด้วย เจ็ด นะครับ สามสิบห้า เท่ากับ ห้า คูณด้วย เจ็ด นะครับ คอรนอ เท่ากับ เจ็ด คูณเท่าไหร่ครับ เจ็ด คูณด้วย ห้า คูณ สอง เป็น สิบ คอรนอคือ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ทำให้ส่วนกลายเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ยกมาแต่เศษนะครับ เก้า ส่วน สิบสี่ คูณอะไรครับ ได้ ให้ส่วนกลายเป็น เจ็ดสิบ สิบสี่ คูณ ห้า นั่นเองได้ เจ็ดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ ห้า แต่ข้างบนข้างล่างได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้า คูณ ห้า ได้ สี่สิบห้า สิบสี่ คูณ ห้า ได้ เจ็ดสิบ นะครับ ข้างล่างยกมาแต่เศษนะครับ สิบเก้า ส่วน สามสิบห้า คูณเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบ สามสิบห้า คูณ สอง นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องคูณ สอง ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ สิบเก้า คูณ สอง เป็น สามสิบแปด ข้างล่าง สามสิบห้า คูณ สอง เป็น เจ็ดสิบ อ่ะ เศษเท่ากันแล้วนะครับ เจ็ดสิบ เปรียบเทียบเลยครับ ตัวไหนมากกว่าระหว่าง สามสิบแปด กับ สี่สิบห้า ครับ สี่สิบห้า มากกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น สี่ เศษเก้าส่วนสิบสี่ จึง มากกว่านั่นเองนะครับ อ่ะข้อต่อไป สิบเศษเก้าส่วนสิบหกกับสิบเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่นะครับ ตัวสิบ เห็นไหมครับจำนวนค่าเขาทำมาให้เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้น ยกมาแต่เศษก็พอนะครับ จำนวนค่าเท่ากันแล้วยกมาแต่เศษนะครับเก้าส่วนสิบหกนั่นเองนะครับ กับเท่าไหร่ครับสิบสามส่วนยี่สิบสี่ข้อนี้ที่น้องต้องหาก็คือหาครนของสิบหกและยี่สิบสี่นะครับสิบหกเท่ากับสองคูณกันสี่ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่นะครับเกิดจากหกคูณสี่นะครับสี่เกิดจากสองคูณสองนะครับหกเกิดจากสองคูณสามนั่นเองตัวที่ซ้ำกันก็คือ สองคูณสองคูณสองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองคูณกันสามครั้งได้แปดแล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ สองคูณสามเป็นหก แปดคูณหกได้สี่สิบแปดครนเท่ากับสี่สิบแปดนั่นเองนะครับ ทำให้เป็นส่วนสี่สิบแปดโดยการคูณนะครับ คูณอะไรครับสิบหกคูณได้ที่สี่แปด สิบหกคูณสามก็ต้องคูณสามส่วนสาม ยี่สิบสี่คูณได้สี่แปด ยี่สิบสี่ก็ต้องคูณยี่สิบสี่คูณสองได้สี่แปดก็ต้องคูณสองส่วนสองนั่นเองครับ สรุปได้เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดส่วนได้ส่วนด้วย สี่สิบแปดและสิบสามคูณสองได้ยี่สิบหกส่วนด้วย สี่สิบแปดนั่นเองโอเคส่วนสี่สิบแปดเท่ากันแล้วอันไหนมากกว่ากันครับระหว่างยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมากกว่ายี่สิบหกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเก้าส่วนสิบหกอันไหนครับ อันนี้นะครับจึงมากกว่านั่นเองครับ นะครับไม่ยากเลยนะครับอ่ะหมดแล้วด้วยโอเคแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง นะครับเรื่องเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับไม่ยากนะครับมีหลักจำแค่ มีหลักจำแค่นี้ครับ ทำเอาหนึ่งส่วนสองไปเทียบแล้วก็พอหนึ่งส่วนสองไปเทียบไปเทียบแล้ว มันมาก เห็นไหมมันมากเหมือนกันแสดงว่ามันมากกว่าครึ่งก็ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันอยู่ดี นะครับ อันนี้มันน้อยเห็นไหมครับมันน้อยด้วยกันทั้งคู่ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันอยู่ดีนะครับ แล้วถ้าอันไหนเป็นเศษเกิน อันไหนถ้าเป็นเศษที่มันมากมันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็ต้องทำนะครับเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยๆนะครับ และก็อีกข้อหนึ่งก็คือตัวที่เป็นจำนวนเศษเกินนะครับก็ทำให้เป็นอะไรครับ ทำให้เป็นจำนวนคละนั่นเองนะครับตัวที่เป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคละ แล้วก็ถ้าจำนวนคละมันเท่ากันก็ต้องเทียบเทียบอะไรครับเทียบเศษนะครับ ถ้าจำนวนคละไม่เท่ากันนี่ครับจำนวนคละไม่เท่ากันน้องก็สรุปได้เลย นะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละก็ แบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง ก็จบลงไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกันแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ